ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลางหยุดเป็นตัวสำเร็จ ของ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลางหยุดเป็นตัวสำเร็จ ของนิพพานธรรมบุญ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทุกส่วน ธรรม ทั้งหลาย มีศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ของเขา อย่างสมบูรณ์ จากตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกของเขานิพพานธรรมบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ อย่างสมบูรณ์ เพื่อ ชีวิตเป็นยังอยู่ สุขเจริญสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เข้ามาในนิพพานธรรมบุญ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่รับรู้ในความหมาย ว่า ธรรม โลภโกรธหลง หรือธรรมที่ไม่รักไม่เมตตา ไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม จะเข้ามาแทรกซึมอยู่ตามส่วน ของท่อทานบุญทั้งหลาย เข้ามาเปลี่ยนธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรไปเป็นธรรม โลภโกรธหลง เพื่อให้ ท่อทานบุญนั้น ไม่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไม่รับรู้การบังคับ ควบคุมสร้างเลี้ยงรักษา จากบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่บังคับควบคุมสร้างเลี้ยงรักษา ให้เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ให้รับรู้การบังคับควบคุมจากบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ให้นึกคิดรับรู้จดจ่อณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งเป็นตำแหน่งหยุดเป็นตัวสำเร็จ เป็นตำแหน่ง บังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา นิพพานทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลทุกส่วน เพื่อให้การทำงานทำหน้าที่ ทำอาชีพ ของนิพพานทำบุญบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ครบถ้วนสมบูรณ์ ให้ดำรง เป็น ยังอยู่เป็นชีวิต สุขเจริญสำเร็จเป็นปกติ ยิ่งยิ่งขึ้นตลอดไป ทำโลภโกรธหลงไม่ต้องการ ให้ นิพพานทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลดำรงอยู่ เป็นชีวิตเป็นยังอยู่ เพราะ ชีวิตเป็นยังอยู่ของนิพพานทำบุญ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทำให้เกิดวิกฤต กับธรรมอื่น ที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพราะธรรมทั้งหลาย อยู่ในนิพพานธรรมใหญ่ อยู่ในนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ การเป็นชีวิตเป็นยังอยู่ของแต่ละธรรม มีผลต่อธรรมอื่นๆทั้งหมด ดังนั้นวิกฤตที่เกิดขึ้น กับนิพพาน ทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เกิดจาก การดำรงอยู่ของชีวิตเป็นยังอยู่ ของธรรมอื่นๆที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล นิพพานทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ต้องดำรงอยู่ เป็นชีวิตเป็นยังอยู่สุขเจริญสำเร็จ ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทุกส่วนของนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ของ ตัวเองในแต่ละส่วน อย่างเป็นปกติสมบูรณ์ ผลรวม ทำให้ นิพพานทำบุญBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นชีวิต เป็นยังอยู่ สุขเจริญสำเร็จชีวิต ยิ่งยิ่งขึ้น ไปเรื่อยๆ ซึ่งมีผล ทำให้วิกฤต ทั้งหมดถูกแก้ไข ให้หมดไป ซึ่งจะ ไปเป็นวิกฤตให้กับ ธรรมอื่นๆ ที่เข้ามา สร้างวิกฤตให้กับ นิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล การทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ของนิพพานทำบุญBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยทุกส่วนนิพพานทำบุญBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รับรู้การบังคับควบคุมสั่งการ สร้างเลี้ยงรักษา จากBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ให้นึกคิดรับรู้จดจ่อณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ทุกส่วนนิพพานทำบุญBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นปกติไม่มีวิกฤตใดๆ ที่มาจากธรรมที่ไม่ใช่BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่สร้างวิกฤต ให้กับนิพพานทำบุญBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล และมีผล ทำให้ วิกฤต ที่ทำทั้งหลาย ทำให้เกิดขึ้นในนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล จะกลับ ย้อนไปเป็นวิกฤต ของ นิพพานอื่นๆ ที่ไม่ใช่นิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล จะทำให้ ธรรมอื่นๆทั้งหมด ทั้งนิพพานธรรมใหญ่ ทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ถูกดึงดูดบอกเกิด จาก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เกิดเป็น ทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลได้ทั้งหมด ยุติการเปลี่ยนไปมาระหว่าง ธรรมทั้งหมด เหลือเฉพาะธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างเดียวเท่านั้น ยุติการเบียดเบียน ระหว่างธรรมทั้งหลาย ด้วยการดึงดูดบอกเกิดของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมด ให้ดีขึ้น ให้เป็นธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดคับแคบ เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม อย่างสมบูรณ์ ทุกส่วนของนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล จึงรับรู้การบังคับควบคุมสั่งการ สร้าง เลี้ยงรักษา จาก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่มาจากตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตำแหน่งจุดเป็นตัวสำเร็จ เป็นตำแหน่งควบคุมบังคับสั่งการ ทุกส่วนนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ให้ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดคับแคบ ไม่ติดขัดคับข้องใดๆ บังคับ ให้ทั้งหมดทุกส่วนนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีสมบัติมากขึ้นเรื่อยๆ บังคับให้ร่ำรวยรุ่งเรือง เป็นเจ้าของสมบัติทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่อย่างสมบูรณ์ขึ้นไปตลอด ทำให้เกิด ยุติธรรม ยุติการเบียดเบียนระหว่างธรรมทั้งหมด ให้ธรรมทั้งหมดเป็นธรรมรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม ไม่อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวรซึ่งกันและกันอีกต่อไป ธรรมที่เป็นโลภโกรธหลง จะถูกพัฒนาปรับปรุง เปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นตลอด เปลี่ยนจากไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม อาฆาตมาร้ายเบียดเบียนจองเวรกับตัวเอง กับนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เปลี่ยนมาเป็น รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ไม่อาฆาตมาร้ายเบียดเบียนจองเวรกับตัวเอง กับนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทุกส่วน วิกฤตทั้งหมด แก้ไขได้อย่างง่ายดาย แม้วิกฤตนั้น ทำโลภโกรธหลงหลอกลวงว่า ไม่มีหนทางแก้ไข ไม่มีทางออก วิกฤต ที่ท่อทานบุญบางส่วนรับรู้นั้น เป็นการหลอกลวง เป็นการบิดเบือนเป็นการปิดบังไม่ให้รู้ ว่าวิกฤตทั้งหมด แก้ไขได้ทั้งหมด อย่างง่ายดายอย่างรวดเร็ว ทันที ด้วย การเป็นชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เป็นปกติของทุกส่วนนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทำเป็นปกติอยู่แล้ว คือการ รับรู้การบังคับควบคุมสั่งการ สร้างเลี้ยงรักษาจาก BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งเป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ทุกส่วนนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล รับรู้ได้ถึงรัก ได้ถึงเมตตาได้ถึง เอื้ออาทร ได้ถึงปลอดภัย รับรู้ได้ถึง อโหสิกรรมไม่อาฆาตมาร้ายเบียดเบียนจองเวรกับตัวเองกับซึ่งกันและกัน เพียงแค่ ทุกส่วนนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ปฏิเสธปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ให้ ธรรมโลภโกรธหลงซึ่งเป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้อทอนไม่ปลอดภัย เข้ามาใช้ ท่อทานบุญ ทุกท่อทานบุญไหลเวียนเพื่อเป็นโครงสร้างกทมขอหรือโครงสร้างคู่กรรมคู่เวรโครงสร้างของเจ้าหนี้ ลูกหนี้ ที่บังคับด้วยธรรมโลภโกรธหลง ให้แต่ละท่อทานบุญรวบรวมเฉพาะ รัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ซึ่งเป็นธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเท่านั้น เพียงเท่านี้วิกฤตทั้งหมด แก้ไขได้ทันที วิกฤตทั้งหมด จบทันทีวิกฤตทั้งหมดหยุดทันที เพียงแค่ทุกส่วนนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล รับรู้การบังคับควบคุมสร้างเลี้ยงรักษาจาก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่บังคับให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานบังคับให้ยิ้มแย้มแจ่มใสปีติเบิกบานกว้างขวาง บังคับให้รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรมซึ่งกันและกันไม่อาฆาตมาร้ายเบียดเบียนจงเวรซึ่งกันและกัน บังคับให้นึกคิดรับรู้จดจ่อณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลเป็นปกติ บังคับให้รู้ถึงธรรมทั้งหมดการทำงานของธรรมทั้งหมด ทั้งระดับละเอียดไปถึงระดับหยาบทั้งระดับหยาบไปถึงระดับละเอียดสุด บังคับให้แยกธรรมการทำงานของธรรมทั้งหมดออกจากกันอย่างชัดเจนบังคับให้รวบรวม เฉพาะธรรมการทำงานของธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลเท่านั้น โดยการบังคับให้นึกคิดรับรู้จดจ่อณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานวงจรการทำงานทั้งหมด ของธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ตั้งแต่ระดับละเอียดสุดไปถึงระดับหยาบสุด รู้ถึงการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพของธรรมทั้งหมด รู้ถึงที่สุดของอดีตที่สุดของปัจจุบันที่สุดของอนาคตของธรรมทั้งหมดทุกอนุเวลา ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพรักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล รักษานิพพานทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลทุกส่วนทั้งหมด ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้นิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่เป็นนิพพานธรรมบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลอย่างสมบูรณ์เป็นศูนย์กลาง อู่ทะเลมหาสมุทรบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหญ่เป็นศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล มีตัวตนยั่งยืนเที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลายสุขเจริญสำเร็จชีวิต ตลอดที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลตลอดไป